ครับครับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะฮะวันนี้ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ครับแล้วฝากกดติดตามอีกสองช่องนะครับช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสามนะครับ แล้วก็ช่องสมาคม ชาแนลนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าบาทนะครับรัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ รับซื้อทุกปีทุกพศนะครับ นะ และก็จะมาแนะนำนะฮะข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนะ นะที่ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับลักษณะเป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจครับทางช่องของเรานะครับ ครับเดี๋ยวมาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ รายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นั้นนะครับก็มี อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม และหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ อี พี เหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับ ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดนะฮะสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดดูตาม อี พี ที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับได้จะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับเกิดทางช่องเราปิดไปนะครับจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ นะ ก็รบกวนนะครับพี่น้องนักสะสมนะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับคลิปเราทำเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแนะนำกับช่วงรับซื้อนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงแนะนำนะครับ ครับ มาดูเหรียญลักษณะเหรียญนะครับ นะ ที่ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับหรือไม่มีราคาเลยนะครับไม่เป็นที่นิยมเลยนะครับ คือเหรียญลักษณะเหรียญห้าบาทนะครับ นะ นะครับ ที่ขอบเหรียญไม่มีนะครับที่ขอบเหรียญไม่มี ลักษณะแบบนี้นะครับนะ นะครับ เกิดจากการตกเครื่องซักผ้านะครับไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับนะฮะ นะครับ นะครับ พบเจอแล้วนะครับไม่ควรเก็บสะสมนะครับนะ นะครับนำไปจับจ่ายใช้สอยนะครับตามปกติธรรมดาได้เลยนะครับ นะฮะ นี่คือหนึ่งลักษณะนะครับ นะที่มาแนะนำวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่ไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะ ที่นำมานะครับแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับเนื่องจากนะฮะพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ หรือพี่น้องนักสะสมอีกหลายท่านนะครับได้ส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ นะทางช่องก็เลยจึงนำมานะ แนะนำนะให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทนะครับเช่นกันนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ ลักษณะเหรียญนี้นะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ นะ เกิดขึ้นจากนะครับ โดยบังเอิญหรือตั้งใจนะครับ นะ นะอาจจะเกิดขึ้นโดยบังเอิญก็ได้นะครับ เกิดขึ้นจาก โดนธูปเชื่อมนะครับนะ หรือเกิดจากการตั้งใจอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ นะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะฮะ นะครับแต่ไม่ได้เกิดจากการผลิตนะครับ ลักษณะนี้นะครับไม่ใช่เหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับ นะไม่มีราคาเล่นหานะครับ นะพบเจอนะครับ ไม่ควรเก็บสะสมนะครับ นะครับไม่ควรเก็บสะสมนะครับ ไม่มีราคาแน่นอนนะครับ นะครับนำไปขายทางร้านไหนเสนอร้านไหนก็ไม่มีใครรับนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นะที่ทาง เอฟ ซี นะครับส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันนะฮะเข้าใจว่าเป็นเหรียญ ผิดปกติจากการผลิตนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ นะลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับนะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะ ซึ่งนะครับ เป็นเหรียญสองขอบนะครับนะเป็นเหรียญสองขอบนะครับ เหรียญนี้นะครับเกิดขึ้นจากการผลิตนะครับเกิดขึ้นจากการผลิตนะฮะ แต่ทำไมยังไม่มีราคาเล่นหานะครับนะฮะ สาเหตุนะครับที่ยังไม่มีราคาเล่นหานะเนื่องจากนะครับ ยังพบเจอกันอยู่เยอะนะครับพบเจออยู่เยอะนะครับหลายปีพศนะครับ นะ จึง ไม่เป็นที่นิยมนะครับจึงไม่เป็นที่นิยมนะในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะ นะ จึงไม่มีราคานะครับ แต่เก็บไว้ได้ไหมครับเก็บได้นะถ้าถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บได้นะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ อาจจะหายากก็ได้นะครับนะฮะ จะพบเจอนะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ นะสามสิบสี่นะครับ นะสามสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ นะหรือสี่สิบสี่นะครับ นะครับ พบเจออยู่นะครับเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ จึงทำให้ไม่มีราคานะจึงทำให้ไม่มีราคานะครับ ครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ดูนะรายการที่เราประกาศรับซื้อวันนี้กันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นะฮะเข้าสู่ช่วงรับซื้อนะครับนะกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับ นะ นะครับเป็นช่วงสำคัญนะ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ นะด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับของรัชกาลที่เก้านะครับ ที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปเท่านั้นนะครับ เรารับซื้อทุกปีทุกพศนะครับ นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนนะครับ นะ เห็นไหมครับด้านล่างนะของพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นะติดกับขอบเหรียญนะฮะจะมีการปั๊มเคลื่อนนะครับนะหนีจาก center เหรียญอยู่นะครับ นะด้านหน้าอาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับ นะด้านหน้าอาจจะดูไม่ชัดเจนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาภาพด้านหลังให้ดูนะครับ นะด้านหลังจะชัดเจนมากนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับถ้าพบเจอนะครับนะ นะครับทางช่องของเราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ให้ราคาห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะขึ้นอยู่กับสภาพผิวเหรียญนะครับ ขึ้นสู่อยู่กับสภาพการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นะครับ นะรับซื้อทุกปีทุกพศนะครับ นะ ที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับ นะครับ นะครับ การปั๊มเคลื่อนนี้นะครับเกิดขึ้นจากการผลิตนะครับเกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ การดัดแปลงลอกเลียนแบบนะครับ นะตรวจสอบดูไม่ยากนะครับนะ ตรวจสอบดูไม่ยากนะครับ นะครับ เห็นไหมครับนี่คือด้านหลังนะครับนะ การปั๊มเคลื่อนลักษณะนี้นะครับเห็นไหม การปั๊มเคลื่อนหนีจาก center เหรียญนะครับออกมาเห็นชัดเจนนะครับ นะ นะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ นะเกิดขึ้นได้หลายปีพศจริงๆนะครับที่เราพบเจอนะครับ เหรียญนี้นะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับนะก็เป็น เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่พบเจอนะครับนะ เหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ทางนครนายกนะครับ นะ คุณอามีนนะครับ นะ คุณอามีนได้ส่งเข้ามาประเมินราคานะครับ เหรียญนี้ผมซื้อเข้ามานะครับหนึ่งอ่าแปดพันไอ้แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อเข้ามาแปดร้อยบาทนะครับ นะครับ นะก็ต้องขอขอบคุณนะครับ บังอามีนนะครับ นะฮะ นะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทนะครับ ลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับ นะทุกปีทุกพศนะครับให้ราคาห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับและขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่ทางสตูลทางนครศรีธรรมราชนะครับทางสุราษฎร์ธานีนะครับ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ นะ อุบลศรีสะเกษนะขอนแก่นนะครับนะกาฬสินธุ์นะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะ นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีนะครับมีความสุขนะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ